ครอบครัวอ่อนภักดี ประกอบพิธีฌาปนกิจศพ นายจเรวัฒน์ อ่อนภักดี บ่าว น้องชายพระปลัดจารุ จารุธัมโม อ่อนภักดี แห่งวัดบางนางเกรง ที่เมรุวัดในสองวิหาร ตำบลปากน้ำ อำเภอเมือง จังหวัดสมุทรปราการ ครอบครัวอ่อนภักดี ประกอบพิธีฌาปนกิจศพ นายจเรวัฒน์ อ่อนภักดี บ่าว น้องชายพระปลัดจารุ จารุธัมโม อ่อนภักดี แห่งวัดบางนางเกรง โดยมีนาวาโทสุเทพ วงศ์สุนทร ผู้พันเทพ อาจารย์กองกฎหมายฝ่ายการศึกษาโรงเรียนนายเรือ เป็นประธานในพิธีทอดผ้าไตรบังสุกุล และโดยได้รับความเมตตาจากพระครูพิพิธกิจจาภิรัตน์ เจ้าอาวาสวัดในสองวิหาร เป็นประธานฝ่ายสงฆ์พิจารณาผ้าไตรบังสุกุล พร้อมด้วยพระครูวินัยธรไมตรี ฐตเปโม เจ้าอาวาสวัดบางนางเกรง พระมหาสิริวัฒน์ ภูริปุญโญ คณะพระภิกษุสงฆ์วัดบางนางเกรง นางนิพาสืบสำราญ เลขานุการนายกองค์การบริหารส่วนตำบลบางด้วน ตลอดจนแขกผู้มีเกียรติเหล่าบรรดาเครือญาติพี่น้องและเพื่อนสนิทมิตรสหาย ที่รู้จักคุ้นเคยกับทางครอบครัวอ่อนภักดี และครอบครัวศรีบาง เดินทางมาร่วมพิธี โดยมีพระปลัดจารุ จารุธัมโม แห่งวัดบางนางเกรง ให้การต้อนรับและมอบวัตถุมงคลให้แก่ผู้ที่มาร่วมงานทุกคนเพื่อความเป็นสิริมงคล นายจเรวัฒน์ อ่อนภักดี บ่าว เป็นบุตรคนสุดท้องของคุณพ่อเจ้ง คุณแม่สว่าง อ่อนภักดี มีพี่น้องร่วมบิดามารดาทั้งหมด 4 คน คนที่ 1 พระปลัดจารุ จารุธัมโม อ่อนภักดี คนที่ 2 นางวัจรี ศรีบาง คนที่ 3 นางจันจิรา อ่อนภักดี และคนที่ 4 นายจเรวัฒน์ อ่อนภักดี นายจเรวัฒน์ได้สมรสกับนางสุนีกาสา มีบุตรชายหนึ่งคน นายธีรพัฒน์ อ่อนภักดี ช่วงขณะที่มีชีวิตอยู่ นายจเรวัฒน์เป็นบุคคลที่อัธยาศัยดี มีนิสัยร่าเริง เป็นที่รักใคร่ของคนทั่วไป ทั้งงานส่วนตัวและงานด้านสาธารณประโยชน์ ชอบทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา จนกระทั่งถึงวันที่ 20 กันยายน 2565 เวลา 21 นาฬิกา มีอาการปวดหัวและเข้ารับการรักษาตัวที่โรงพยาบาลสมุทรปราการ จนถึงวันที่ 24 กันยายน 2565 ได้เสียชีวิตลงอย่างสงบ รวมสิริอายุ 45 ปี ซึ่งการจากไปของนายจเรวัฒน์ อ่อนภักดี บ่าวในครั้งนี้ สร้างความเศร้าโศกเสียใจแก่ครอบครัวอ่อนภักดี ครอบครัวศรีบาง และญาติมิตรเป็นอย่างยิ่ง
ทีมข่าว
AEC TV Channel รายงาน